เวียร์บินร่วมงานเปิดตัวที่ฮอลลีวูด วิกกี้ภรรยาสุดที่รัก โพสต์ถึงอย่างหวาน เวียร์บินร่วมงานรอบพรีเมียม หนัง Thirteen Lives ที่ฮอลลีวูดด้านวิกกี้อวยพรถึงสามีไว้อย่างหวานซึ้ง พระเอกสุดหล่อเจ้าบ่าวป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังผ่านวิวาห์หวานไปแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเช็คอินฮอลลีวูดคล้ายจะเหงาๆ เป็นภาพวิวที่ห้อง เป็นการบินมาร่วมงานเปิดตัวหนัง Thirteen Lives รอบพรีเมียมถึงฮอลลีวูดประเทศสหรัฐอเมริกาด้านวิกกี้ภรรยาสุดที่รัก ได้โพสต์ข้อความสุดหวานถึงสามี บอกถึงความภาคภูมิใจเป็นที่สุด Dear my life partner I am very glad and proud of you with your journey in Hollywood. I am sure you will rock the world. Your family, friends, F C and I always support you. You are our best friend, comfort and happiness. I love you, my dear husband. รักค่ะคู่ชีวิตของฉัน วิกกี้ดีใจและภูมิใจในตัวคุณมาก ๆ กับการเดินทางของคุณในฮอลลีวูด และวิกกี้มั่นใจว่าคุณทำเต็มที่จริง ๆ ครอบครัวของคุณ เพื่อน ๆ แฟนคลับ และวิกกี้จะคอยสนับสนุนคุณเสมอ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นความสบายใจ และเป็นความสุข วิกกี้รักคุณ สามีที่รักของฉัน แฮชแท็กเวียร์ สิบเก้า in Hollywood แอทเวียร์ สิบเก้า เรียกว่าหวานกันตลอดตลอดเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพเวียร์ สิบเก้า ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ